ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยอิ่มไม่มี ใครโดดอิ่มเลย จริงนะเราเข้าอิ่มได้นะถ้ามีรถ จะเล่นลายนี้ก็
ใกล้ชิวกับตัวหนึ่ง
สวยอยู่
รถดับปะวะ
โดดเหมือนมากระทิวอะ มันดิ่งไปแล้วน่าจะลงไอ้นี่หลุม
ดับรถดับ
ระวังนะพี่นัท รถคันเนี้ย
เดียว
เออ
คนเยอะ
กี่ตีแล้วนะสองตี
สองตัวนะพี่นัทระวัง โอเคได้รถสวย
ตรงจ็อกเกอร์มีอุ้ยจ็อกเกอร์มันลงบ้านจ็อกเกอร์ด้วย เฮ้ย
เข้าบ้านไปเพื่อน
น่ามีคนลงแล้วนะตรงเนี้ย
เฮ้ยอิ่ม
แต่มัน
มีรอยไปแล้ว
มี
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยบ้านมาร์กโตเลยมาร์กสี่อ่ะ
อ่าอันนั้นมันมี
เออฟาร์มไหนวะฟาร์มลอสดีมาวะแม่
แล้วก็มีรอย ลง อิมมันไปอิมไปลงโซนนี้ หน้าที่เดียวกันตัว
ที่เดียวกันมาร์กสี่อ่ะ
แล้วฟาร์มนี่แล้วเราก็เข้าหลังอิมเหมือนเดิมไปเล่นเหลี่ยมเก่าเรานู่น
กูดังกว่า
เอารถตั้งเป็นบังเกอร์บังหัวไว้ก่อนนะ นัดรอก่อน ฝั่งนู้นมี snipe นะระวัง
นี่ป่ะ
ระวังข้างหลังก็เดินตบเราด้วยนะ
เดี๋ยวที่ดูให้
นัดจะไปลึกจะไปลึกนอกวง
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วหากระสุนเพิ่ม
มันโล่งมันโล่ง ต้องระวังระวังหลังอะ
เฮ้ย หลังมานี่ละมาร์คสาม มันจะลงบ้านอ่ะ น่าจะลงบ้าน
ลงแล้วลงแล้ว
นี่ไงตรงนี้นี่เห็นยัง โห
อุ๊ย
เอ้า
ของมันแรงของมันแรงพี่มา ว่าแล้วมันนิ่งอะไร
ล็อกนัดเขาไว้เลย
เจอละ
เฮ้ย
เฮ้ยข้าง
น็อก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 
เดี๋ยว
ข้างหลังอ้อมมาเหรอ
ข้างหลังมาข้างหลังมา ทิวสโมกให้นัดหน่อย
เดี๋ยวเข้าวงก่อน
อ่าเข้ามาเข้ามาตรงนี้เนินไหน
เห็นตัวหลังเลยว่ะ
โอ้โหตกใจหมด เฮ้ย โหเจ็บแล้วซากแล้วพี่มัน ไอ้เหี้ย เข้าหัวไปแล้ว หัวตัว
เหี้ย เย็ดแม่เยอะจังหมูเนี่ย ไปหลายทางเกิน
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าวตายเลย
มาไทยละยิง โทษว่ะโย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลย
เฮียตัวติ่ม
อยากได้ของว่ะ
เจอละ ตรงนี้เลย
ไปต่อ เอาสโมกปูให้หน่อยเดี๋ยวรถขึ้น
ไม่มีหมด
สองตัวละ โอ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยมันโดนว่ะ
เอ้ย เฮีย เยอะจังวะ มีมานะ
ตีหนึ่ง
มาตีหนึ่ง
ต้องต่อมีนะ
เราไปลงโซนนู่นเลยอะ
เอาเข้าโซนไหนก็ได้
ข้างหลังเลย
ส่งมันเอาแล้ววะ ลงมาร์คมันลงมาร์คพี่ คือมันลงน้ำมันอยู่กลางสะพานมันมีปืน
เห็นละ
ยิงมันได้นะสวย
เอาเฮีย อ๋อเกมกระโปกจังวะ
เดี๋ยวจะไปชุบพี่มา
เล่นไปก่อนเลย
ไม่เป็นไรชียิงตายไปแล้ว
อ๋อ
อยู่ไกลมากตัวจะได้แบบ มันติดอะไรอ่ะ
ไอ อะไรวะไอ รถไฟเหาะ
<laughs> ที่ชอบอ่ะ
กำลังหันไปมองเลย
คนอะไรติดรถไฟเหาะวะพี่มา
โคตรยาก
มันลงกี่ตัว
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เห็น
เอาลงแค่สองเหรอ
สามมั้ง
เห็นแค่สองนะ
ที่ขอแม็กดำ
ที่เห็นนะ
ที่ใช่เออาร์
ผมไม่คิดหรอกมั้งว่า
ที่ชอบอ่ะพี่มาศ
เราตก
จิวนี่ไงแม็กดำอ่ะ อยู่พี่ไม่ได้เก็บ
<laughs>
ไม่มาเก็บอ่ะจิว
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ อ่ะ มันก็จะเก็บต่อหน้า เฮ้ย ตรงนี้ หัวแตก
เฮ้ยทิวทิวชิวคนสุดนะ
ฮะ
พี่ไม่มีของนะพี่ต้องวิ่งหนีนะ
ไม่เป็นไร
ชิดแล้วเหรอเดียว
มันใส่สุดเลยเหรอ
มันเอาแล้วนายแก้แค้นให้เพื่อน น็อก
อย่ารอด้วย
เฮ้ย
ช่วยน้องหน่อยดิ
ไอ้นี่ เล่นไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่
มันมีชุบมันมีคนชุบ มันมีคนมาชุบทิว
ทุกคน
มีเหรอ ยังไม่เห็นเลย
เออมันสโมกอ่ะมันมีสโมก
สามตัวเห็นสามตัว
ไปชุบแล้วเหรอ
มันมีคนสโมกมา
ไม่มาช่วยน้องเก็บหมดตี้แน่เลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไฮไลท์ อยู่หลังถังอยู่หลังถัง
โค้งไว้ก่อนนะโค้งไว้ก่อน
ไปดูอยู่
หมด
หมดเลยค่ะ
หมดใช่ปะ
หมดหมดหมด
สวย
โธ่
นึกว่าจะแน่
บอกแล้วน้องกูเก่งเออ
เออ
นี่โดดตายเพื่ออ๋อเพื่อให้มันล่อใจใช่ไหมพี่ว่าพี่โดดล้ม
ขิงไปดินี่ เออ
แผนดีแต่ว่า
มีคนก็ตาย
แผนนี้แต่เมื่อกี้ไม่ได้คุยกันไว้แผนเนี้ย
อย่างลาก ไม่อยู่ในแผน
โหไม่ก็นึกว่าจะเก่งโธ่
เธอ ใช่ป่ะทิว
อุ้ยใครเปลี่ยน
เออ
SLR เนี่ย
สีฟ้าป่ะ
เสร็จโจรแล้ว ใช่ใช่
<laughs> ถ้าไม่ใช่ขึ้นมาก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับ
โอ้ย พี่ไหวพี่ไหว เอเคสีฟูแม่งอย่างสวยเลยอะ
หมดกำ ใช่
แต่ในโชว์แอค
ตอนนี้เราได้ยินเสียงปืนที่ไหนเราต้องวิ่งใส่ที่นั่นเลย ขอบวงมันเล่นไม่ไหวแล้วอะ
ง่วงใช่ไหม
เปล่ามันโดนประกบเว้ย
ป่ะ
เล่นยากอะพอโดนประกบไม่รู้จะเอาฝั่งไหนดี
เดินเข้ามาเจอคูณแปด
มีคูณหกเหลือ
อ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เอาก็ได้ อยู่ไหนเว้ย
เอาไม่เป็นเลยว่ะ
อยู่ที่ตัวอยู่ที่ตัวเลย
โอเค ไม่มีกิฟแท่งว่ะเล่นเอเคนี่แหละ เดียวไม่มีกิฟเล่นไม่ได้
ผมมีอะกิบแท่งอะ
ที่มีไอ้นี่ให้อ่ะ
แม็กดำเยอะจัด
คอมเพน คอมเพนธรรมดา
ใครเอาแม็กดำปะ
โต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 
ใครเอาคอมเพน
เอาเข้าไป
ตรงนั้นก็มีแม็กดำแล้วก็มีตรงนี้อีกเหรอ
ธรรมดาเปล่า
อ๋ออยู่ใกล้กันเลยเนี่ย ชิบหาย
First Aid น้อยจัง เจอกิฟตั้งสองอันเก็บไปให้ เอากี่อัน
เอาอันเดียว
คอมเพนใครเอาปะธรรมดา
เอา
รถ
เหมือนน่าจะหลับว่ะ
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
พี่มาก็ลองดิสักนัดไหม
ตื่นตัวแล้วนะ
กลับมาหาแบริวก่อน บ้านไหนแล้วก็ลืมแล้ว
น่าจะหลับ First Aid น้อยจังเลยใครเอาคูณหกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ผม
สักนัดไม่นัดเผื่อจะได้ไม่หลับ
ไม่หลับวิ่งหาของอยู่
<laughs>
ถ้าหลับก็คือน่ะขับรถชนอ่ะ
เออเดี๋ยวจะขับรถชนให้ถ้าหลับนะ
เมื่อกี้ทิวยิงไปกี่ตัวสามเหรอ
บ้าน
ตัวเดียว สนับหนุนหนึ่งมันชุบกันได้ไง แล้วพี่น้ำก็จัดไปสองเลย
อ๋อ
ใช่ปะ
จะ
สุด
นี่ขนาดจะหลับนะ
เออ
โอ้โหไม่อยากจะคิด
ถ้าไม่หลับอ่ะ
โอ้โหหมด หมดตี้
มันหมด อ๋อจืดเลย เงียบกริบ
มันไม่มัน
มีซิกแพดไหม
มีเอาไปเอา
ซิก
เฮ้ยเบอร์รี่ทอง
ให้ยืมก่อน
ที่มีแล้ว
เอามาเลยซิกแพด
ไม่พี่นามีเบอร์รี่ทองแล้ว
ไหน โอเค
อ้าวไหนพี่มาบอกจะไม่เล่นเบอร์รี่
ก็มันได้เซตนี้พอดี
no มี AK นะ
มันได้เซตนี้พอดี
เนี่ย AK นี่พี่มา
ใครใช้ เก็บแสง
อิส
เอ๊ะ
อยู่อะ
คูณแปด
ฮู ทิวเอาที่ชอบแล้วที่ไม่เล่นคูณหก แค่เอาคูณหกมาละ เออ ไม่ยังมันต้องแบบ คูณแปดเท่านั้นน่ะ
เฮ้ย first aid ไปไหนหมดเนี่ย
ทิวเก็บมาหมดแล้วพี่มา
ขอห้าอันเลย
ทิวมีห้าอันพอดีเลย
เออเอาหมดเลย
โอ้บ้าบอ ตรงเนี้ยสองพี่มา หน้าห้องกับ
หยอกหยอก
ในห้อง
วงแบบนี้
แชมป์ด่านนี้นะ
22 คนแล้วเนี่ย
ใช่ดิยุบโคตรไวอ่ะยังไม่เฟสยังไม่
โห บวกกันไวจัด
มัน
เพิ่งจะเฟสไหนเฟสสองใช่ไหมเนี่ย
เฟสสอง
เนี่ย
คือมันต้องมาตอนเช้าอะ
ไปเลยในเยอะเลย
ตอนเช้าคนลดหวบเลย
ทำไมวะเขาขี้เกียจเล่นกันเหรอ
เก็บ ไปให้สองอัน
ไม่รู้
คนเก็บ first aid ต่อหน้าต่อตา
หรือเขาจะหลับ
นี่ไงก็เก็บมาให้เนี่ย เนี่ยสองอันพี่มาดฮัลโหล
ได้แล้วได้แล้วมีสามแล้วพอละ
คนประจำ ทำไมชิปแพ็คหายากอย่างวะ
เมทิกเนี่ย
จริง
ของแรเลยนะ
ชิปแพ็คชิปแพ็ค เดินเอาเดี๋ยวาขี้เกียจขับรถเลย เฮ้ยโอ้โหเดินเข้ามาเจอชิปแพ็คเลย
ขอยิงสะพานแป๊บ รถไฟเหาะ เซ็ง
แค้นเหรอ
เออเด แล้วมีคนลงแล้วก็ตาย มันเดินมาต่อยนิ่มๆอ่ะ ลงโง่นะใช่ไหม
M4 เหลือพี่แม่
เฮ้ย
M4 เหลือ
พูดแบบ เฮ้ยได้แล้ว
เปลี่ยนเป็น M4 หมายถึงเซต
ได้เสร็จแล้ว
M4
เซตเดิม
<laughs> แล้วเซต M กันหมดเลยมั้งนะ
มันก็ยังห้าม มันก็ยังห้ามใจไม่ได้วะที่จะเล่น
ใช่อะ
ของ
แต่ถ้าเจอ คือตอนเนี้ยก็คือถ้าเจออะไรก่อนเก่าอันนั้นก่อนอะมันแบบเหมือนเท่ากันแหละ
ถ้าถามว่า
ชิปแพด ที่นี่ชิปแพด
M4 ยิงดีกว่า
ที่นี่ชิปแพด
แต่ความแรงก็
แต่ความแรงยังไงก็ต้องเป็นกระสุนเหลืองอยู่แล้วอะ
เอา
จริง
เดินไปไม่จุดหมายเลยเราไปเอาบ้านนี้ไหม บ้านซุน
มีเสียงปืนที่ไหนเราเดินใส่เลยพี่
เอาวะ ล็อบผมมาวะ นี่ไง
ไม่จะหลับแล้ว
เสียงอยู่วิลล่า
ๆก็เอาดิ
เออ นั่งรถไฟไปเลยเรา
อยากนั่งรถไฟอะ งั้นเราไปขึ้นรถไฟแล้วเราจะไปตรงนี้พี่มาดโอ้ยสวย
ไฟท่านี้แม่งนานเนาะ
ขึ้นรถไฟข้างหน้าเลย
รอด้วย
เราจะเคมายรถไฟเหรอ
นี่รถไฟไปต่อเลยเนี่ย
ใช่ใช่ต้องรถไฟฝั่งนี้ โอ้ยบวกกันนัวเลย
จะมาเมื่อไหร่เนี่ยรถไฟเนี่ย
อ้าวแล้วชนกันเองเอ้า
ฮะพี่มา
นานนะเว้ยรถไฟตรงเนี้ยโคตรนาน
จบปีกัน
หายิงก่อนก็ได้ คูณสามเหลือ แมปมาแล้ว
แม็กดำเหลือ
นี่ไงเขากำลังยิงน่าจะตกรถ ปานอะไรรู้ว่า
น่าอยู่ในปราสาทที่บวกกันอยู่
คาสเซิล เฮ้ยมายังใช่คันนี้เปล่า อ๋อไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
คืออะไรคือจะขึ้นรถไฟเหรอ
ดูหลังด้วยนะ
รถไฟยังไม่มาอีกอะ
อะไรนะ
เช็คดูซิว่ามีคนเปล่า
สวย
รถไฟเนี่ยยังไม่ทันแล้ว
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว
เฮ้ยมามามาทุกคน
อะไร
รถไฟเรามาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
รอบมาแล้ว <laughs> อ๋อวิ่งไปไกลกันก่อน
ก็มาก็มาดีครับ
ก็มาแล้วเย่รถไฟเรามาแล้วเย่
ไม่ไหนอะพี่
กูตกรถไฟไปะเนี่ย
ไอ้มันต้องมาไอ้ตรงโตป่ะ
เย
เออต้องคั่นโตเนี่ยเหรอ
รถไฟชอบรถไฟ ผมชอบรถไฟครับ รถไฟผมรักรถไฟไปแล้ว
เฮ้ยแบริวว่ะ
เออ
ทีมแทงไม่ได้เก็บมาว่ะเย้ย
นี่ไงตกเอ้ยโตอยู่ข้างหน้า
พี่นัทขึ้นไปยัง
เอาเหรอ เดี๋ยวเชื่อ
ดูแล้ว
เฮ้ยเสร็จ เคไหม
เฮ้ยเอ้าดีไปดีเลย
นี่ไงนี่ไง
โอเค
เฮ้ยเล่นแรงครั้งแรก เอ้ย
เฮ้ยลงนี่ลงนี่ลงนี่มาจอดไหนอะนี่จอดไหนจอดปะ
ครั้งสอง จอดตรงนี้นี่ตรงนี้ mark สอง mark สามพี่มา
จอดเอามาสองดีกว่า
มาจอด mark สาม
เอ้าเฮ้ยมีคน เฮ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเมาส์พัง
ชุบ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 
แป๊บนึงพี่เมาส์ตัวพัง
โอ้โหซ้ำไม่ได้เลยอะไรวะ
เฮียเมาส์แม่งโลก
เฮ้ยเอ้ยชุบได้ด้วย
โอ้โห แบบ อี
เฮียแล้วมันรู้ด้วยนะ
มันรู้เลย
แล้วนานแล้ว
มันเห็นพี่นัทเปล่า
ไม่เว้ยเมาส์โตแม่งเป็นอะไรรู้โตจะซ้ำแล้ว อยู่ๆแม่งก็สับ
ไม่ได้ยินแต่เสียงรถไฟ
ไอ้นี่เลี้ยวเปล่ารถไฟมันเลี้ยวเปล่า
เว้ยเมื่อกี้แบบ
ไม่มีใครซับให้เลยอ่ะ
ได้
ซ้ำไม่ได้ดิเมาส์แม่งหลอน
ซ้ำไม่ได้ เหมือนรถไฟมันแบบเลี้ยวปะหัก
ผมแม่งบวกกันในปราสาทเลย เมาส์แม่งหลอนแก่หรือวะเว้ย
นี่แหละข้อเสียพี่มาดเราซ้ำไม่ได้ รถไฟสายมรณะ
ระวังเจอระวังเจอระวังข้างหน้าเจอ
ดูอยู่ดูอยู่
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
มี
น้องหนึ่ง
เอา
ระเบิดไประเบิดไป ในห้องอย่าเพิ่งเข้า
โอ้โห
โตระเบิดไป กี่ตัวตัวเดียวอ่ะ
เดียวตัวเดียว
น็อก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 
เฮ้ย เนี่ย
ตีอะไรครับเนี่ยมันบอก
แค่น็อกนะแค่
กูเล่นแรงนะเว้ย
มาแล้ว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 
เนี่ยรถแม่ง เฮ้ย
ได้ว่ะไม่ได้คิว
เพื่อนมันยังไม่มาน่ะพี่ที่เราดักอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เฮ้ย ไม่ใช่คุณภาพไอ้ฝั่งนู้น4ตัวครบเลยพี่น็อก2แล้วก็อีกฝั่งอีก2
กะจะซ้ำแล้วอ่ะ
นู่นไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ หน้าวิลล่าหน้าวิลล่าของริมรั้ว
คาสเซิลไม่ใช่เหรอ
นะหลับไปป่ะเนี่ย
ไม่ได้ดูแมป
เออตัวเห็นรถจอดอยู่
<laughs> วิลล่าอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยทำไมไอ้พวกนั้นมันยังไม่มาวะนะ
มันมาไม่ได้มั้ง
นี
นั่นค่อยๆเดินมันไม่
่ รถมันอยู่นะเต็มเลย
เจอละเจอละเจอละ
เราแจมได้เราแจมนะพี่แมน
เราเดินได้ปะ
เจอละเจอละมี
ตรงนี้เลย คาสเตลตรงนี้มาร์คซ้ำอะมาร์คซ้ำ
ไม่มุมยิง
ไปอีกสะพานหนึ่งได้ไหม
ยิงล้อไหมพี่แมน
เราวง
พี่ว่าเดินแม่งเลย
เออ
เดินไปเอาบ้านได้ปะ
เออใส่ไม่ให้หมด
แหลมสุดแล้วแล้วก็ดักมันเลย
ไม่พูดมากครับน้อง
เออ ปล่อยแซง
มันเล็งเราว่ะ
ได้คิวเขาเลย
ตรง
มันเล็งเรามันเล็งเรา
เคยมีประวัติอยู่ใต้สะพานอ่ะ
ๆทำไมอ๋อเป็นไรอ่ะ
มีคนดักไง
ทิวก็มีประวัติ
ว่า
ทิว ขี่รถไฟข้าม รถไฟคันนี้มีเปล่า
หลบบ้านมีปะ
ตกใจหมด
บ้านยังไม่ได้เช็คเลย
ไม่มีไม่มี ถ้ามีมันยิงพี่มานานแล้วเดินก่อนนะ
อีกแล้วไม่น็อก
ตรงไหนอ่ะ
เหลือ9คน
กำแพงให้รถมา เหมือนรถดับเครื่องมาปะ มาร์คสอง
เก็บของนั่นเหรอ
น่า จะครบแล้วมั้งน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ
โอ้คนน้อยนี่หว่า ลืมดูเลย
ใช่
ว่าทำไมเล่นง่ายๆโอ้สบายแล้วแชมป์ จิโก้โอลี่ยู
น่าอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยมั้งนะ
มาร์คสองพี่มาดไปไหนแล้วอะ
ไม่น่ามีหรอกน่าจะหูฝาด การยามเช้า
เร็วเลยเร็วเลยกินกินรอ
ไล่เหลือ44ปะ
ใช่
ระวังตัวเนี้ยนะ
ก็เหลือฝั่งนู้นปะ
ระวังแถวนี้พวกนี้นะ
หน้ากระดานแล้วเรา
มองแบบโอ้โหถ้ามันตายมันเห็นนะโหมึงเดินงี้เลยเหรอวะ มึงโหดจังวะ
ไม่เห็นตัวเลยนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันน่าจะเก็บของอยู่
สามเหรอ
น่าจะเก็บออฟเก็บอะไรอยู่
มีไหมเนี่ยมาร์คสามมีใครอะมาร์คสามใคร
ให้ระวังไว้เฉย
ระวังไว้ หึ นี่ไง
ขับรถเซ็นรถละ
ตรงนี้
เดี๋ยวเราก่อน
อาจจะข้ามสะพานมา
อ่ะ ไม่ข้าม
มีตัวห้อยหลัง มีตัวห้อยหลัง
ลงลง
มาเล่นนี่เล่นล่างเขาเล่นข้างล่างต้องว่าทางพี่เลยแล้วมีตัวห้อยหลังอยู่ฝั่งนู้น
ต้องไปพี่มา ใต้สะพาน
รอพี่รอได้ มันชิดหน้าพี่แล้ว
โอเค
ทีที่จะไม่ต้องวิ่ง รอปาด มีตัวห้อยฝั่งนู้นนะระวัง
อืม หู airdrop
ตัวห้อยมันปะ
ไม่เห็น นี่ไงตัวห้อยมัน
ไปหมดเลยวะ
ในบ้าน
ใต้สะพาน
สวย ตรงเรือตรงเรือเรือ
ถิวหน้าพี่
ลงไปแล้ว ไอตัวค้ำอยู่ไหนอะ นี่ไง
โอ้โตลาดปะ
ไม่เห็น
เรือเจ็บ
ตรง mark สาม ไม่รู้เลยพี่นัทยิงไม่ได้หรอ
เฮ้ยสะพานฝั่งนู้น
แค่
น็อกแค่น็อก ตรงไหนอีก
ใต้สะพานเจ็บมากใต้สะพานขวา
เหลือตัวเดียว
ใต้สะพานไฮไลท์
ตบปืนโค้งตบปืนโค้งปิดฉากปิดฉาก
หลังรถหลังรถหลังรถ
ฝั่งรถ
เจ็บเจ็บเจ็บพี่มาทีเดียวเลย
เก็บมาทำไมวะเนี่ย
ก่อนอย่าหูแตก
สุด <laughs> เหมือนจะหลับ ตาสุดท้าย
ปลุกให้ตื่น ปิดมันได้สวย
แช่ ปิดแมทได้สวย อ่าสุดยอด
พักผ่อนได้
กลับมาที่เดิมแล้ว
ไป เฮ้ยทิวมันกระโดดไป ข้ามช็อต
ก้ามกระโดด เขาเรียกว่าการพัฒนาแบบก้าวกระโดด
โอเคเจอกัน
เนี่ยครับสวัสดีครับผม
ปี
โอเคครับผม
ครับ